โรงเรียนวินิตศึกษาในพระราชูปถัมภ์ได้เห็นความสำคัญจึงนำหลักของในหลวงนะคะมาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ส่งเสริมให้โรงเรียนนั้นมีการปลูกพืชผักสวนครัวในโรงเรียนนะคะ เพื่อให้นำมาใช้รับประทานอาหารกลางวันได้นะคะ สิ่งที่พระองค์ท่านพระราชทานให้คือแนวทางการปฏิบัติ และองค์ความรู้ที่ให้พวกเราได้ใช้ชีวิตประจำวันค่ะ เรามีความรู้ก็ไม่พอเราต้องเป็นคนดีมีคุณธรรม หนูก็จะเป็นคนดี ไม่เห็นแก่ตัว ไม่เอารัดเอาเปรียบผู้อื่น เห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตนค่ะ หนูประทับใจในตัวพระองค์ท่านนะคะ เพราะพระองค์ท่านทรงเสียสละเพื่อปวงชนชาวไทยค่ะ พระองค์เป็นผู้ให้โดยไม่เลือกว่าผู้รับจะเป็นใคร และพระองค์ให้อย่างไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆ